สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ข่าวแรกไปดูกันที่ราคาทองคำกันนะ ก็วันนี้ปิดร่วงนะ นักลงทุนเทขายทำกำไรนะครับ หลังจากที่ราคาทองคำเนี่ยได้ทะยานขึ้นขานรับแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของ FED นะครับ นอกจากนี้เนี่ยการที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับทำให้ มีผลนะครับแข็งแกร่งในเดือนนี้ส่งผลให้นักลงทุนเนี่ยลดถือครองทองคำเข้าซื้อสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นหุ้นนะครับ หลังจากที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ เนี่ยตลาดสหรัฐนะครับทำ นิวไฮ อย่างต่อเนื่องเลยนะ ก็ทำให้ราคาปรับตัวลงมาในวันนี้นะ แต่ในทางเทคนิคแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าราคานะครับไม่ได้หลุดโซน demand ด้านล่างก็คือบริเวณ สองพันสามร้อยสี่สิบหก จนถึงประมาณ สองพันสามร้อยสามสิบเก้า อันนี้ก็เป็นโซนที่น่าสนใจถ้าเกิดว่าราคานะครับขึ้นไปทดสอบแถวแถวบริเวณ supply ประมาณ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า จนถึงประมาณ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ เป็นโซน supply ใหม่นะครับที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านหรือว่าทำลายกรอบนี้ไปได้นะครับ ราคาอาจจะทะลุลงมาที่แนวรับเดิมอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งโซนนี้เป็นโซนที่สำคัญ ถ้าเกิดว่าหลุดลงไปจริงๆนะครับ ก็อาจจะทำให้แนวโน้มเนี่ยปรับลงไปได้ค่อนข้างไกลเลยทีเดียว แต่จากข่าวข้อมูลเบื้องต้นนะครับ อาจจะทำลงไปนะ ทำเร็วลงไปได้ยากนะครับ ดูๆแล้วนะครับ อาจจะขึ้นไปต่อจนถึงประมาณ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า จนถึงประมาณ สองพันสี่ร้อยหก นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ราคาทะลุขึ้นมาเกิน สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ โอกาสที่ราคาจะทำนิวไฮขึ้นไป สองพันสี่ร้อยห้าสิบ อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ โอเค ถัดมานะก็ไปดูกันที่ราคาน้ำมันดิบ WTI กันนะครับ ก็วันนี้ปิดลบหลังจากที่มีรายงานว่าการเจรจาเพื่อยุติการสู้รบในฉนวนกาซา นะแผนการของสหรัฐนั้นก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับในขณะนี้ โดยมีกาตาร์และอียิปต์นะทำหน้าที่เป็นคนกลาง นี้นักลงทุนนะครับก็กำลังประเมินว่าผลการเลือกตั้งในอังกฤษและฝรั่งเศสและอิหร่านนะครับจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อสถานการณ์ด้านภูมิ ภูมิรัฐศาสตร์และนโยบายพลังงาน โดยพรรคแรงงานซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านของอังกฤษได้รับได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย และส่งผลให้นายเคียร์สตาร์เมอร์ก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษคนใหม่ ขณะที่นายมาซูดเปเซสเคียน ผู้สมัครสายปฏิรูปได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีอิหร่าน นะครับ ก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันนะครับก็ร่วงลงนะครับ ทีนี้ในทางมุมมองเทคนิคแล้วก็จะเห็นว่าราคานะครับกำลังลงมาทดสอบ demand บริเวณกึ่งกลางนะครับ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่า demand นะครับบริเวณนี้เนี่ยก็คือ แปดสิบเอ็ดจุดสามสาม เนี่ย ไม่สามารถที่จะรับราคาไว้ได้นะครับ ก็อาจจะลงมาที่แนวรับ หลักก็คือบริเวณ แปดสิบจุดสามหก จนถึง เจ็ดสิบเก้าจุดแปดเจ็ด ก็เป็นโซนสำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าราคานี้ยังรับได้อยู่นะ ก็มีโอกาสที่ราคาจะเด้งตัวกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมาก็ไปดูกันที่ดัชนีดาวโจนส์กันสักนิดหนึ่งนะครับดัชนีดาวโจนส์วันนี้ก็ปิดลบเล็กน้อยนะครับในขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ นะครับก็ปิดทำ New High อย่างต่อเนื่อง เป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ทั้งนี้นักลงทุนนะก็ยังมีความหวังมากขึ้นที่ FED เนี่ยนะครับจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายน หลังจากสหรัฐนะครับก็เปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเพิ่มขึ้น สองแสนหกพัน ตำแหน่งนะครับในเดือนมิถุนายน ซึ่งชะลอตัวจากระดับ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ตำแหน่งในเดือนพฤษภาคมนะครับ โอเคนะครับในทางมุมมองเทคนิคแล้วก็ยังมองว่าเป็นกรอบ sideway กว้างๆนะครับ มีการขึ้นไปทดสอบแนว supply อีกครั้งหนึ่งครับบริเวณ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบห้า จนถึง สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ อันนี้ก็จะเป็นโซน supply สำคัญนะ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยสามารถผ่านไปได้นะก็อาจจะขึ้นทำ high ได้อีกสวิงหนึ่งนะครับ แต่ถ้าผ่านไม่ได้เนี่ยราคามีโอกาสที่จะย่อลงมาที่แนวรับเดิมก็คือบริเวณ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึงประมาณ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ก็รอดูว่าราคาเนี่ยจะเลือกเบรกขึ้นหรือเบรกลงนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคายังพักตัวยังไม่เลือกทางใดเลยครับ โอเคนะครับสำหรับรายการสรุปข่าววันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ